โอ้โหด่าน ใครเอาด่านมาวะ อย่าให้รู้นะ ไอจะขยี้ยูให้แหลก <coughs> ต้องแหลกแบบแหลก ถ้าแหลกแบบเติม S ก็เป็นแหลก เฮ้ย วู้ ไม่เคยมีอีโก้ หนึ่งเครื่องปะเนี่ย ผมไม่ได้ไปเช็คเครื่องนั้นอ่ะ ไอ้เหี้ยแย่แล้วทุกคน หนึ่งเครื่องปะเนี่ยไม่เหลือ โอ้ย นี่ฟาดเข้าไปที่ตูดแน่นๆบอกเลยว่าแน่นๆ อันนั้นแน่ ชอบให้พี่ตีก็ไม่บอก มันแสบสั้นใช่ไหมล่ะหนู หนูจ๋า ล่าสุดคือกูเปลี่ยนบทบาทแล้วอะ วู้ฮู้วู้ฮู้ เจ้าของช่องมึงกินอะไรมาวะเหี้ยโคตรดีดเลย จะรั่ว โอ้จะเสร็จแล้วทุกคนมันจะเสร็จแล้ว ทันปะวะ อันนั้นแน่อันนั้นแน่อันนั้นแน่บักฮู้ฮู้ เข้าไปที่หน้าไง แบบว่าค้อนแบบกระเพื่อบอะเมื่อกี้ โอ้ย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 แกะอะไรไปอะน้องแกะอะไรไปอะน้องแกะอะไรไป น้องแกะอะไรไปไม่ดีเลย วู้ฮู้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  น้องแกะอะไรไปน้องรู้ตัวหรือเปล่า ถ้าน้องชอบแกะพี่ก็จะแทะให้เฮ้ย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 เกินไปเกินไป อยู่ดีๆไม่มาดีก็มาโกงมาแกะของชาวบ้านเขาโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่มีใคร เฮ้ยเขาแลกเลือดทำไมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย คนไปไหนหมดวะ กูเฝ้านะไม่มาช่วยอ่ะ เพราะหาคนไม่เจอ กูเฝ้าให้เฟส2เลยแล้วกัน หาคนไม่เจอครับทุกคนขออภัยครับ เครื่องมันอยู่ไกลอ่ะขี้เกียจเดินอ่ะเข้าใจปะ จูบแม่งเลยแล้วกัน มันอยู่เครื่องไกลอ่ะเห็นไหมทุกคนเห็นแบบผมไหมแบบ ขี้เกียจเดินไม่ไหวอ่ะเออทำไมมันทำเครื่องระเบิดบ่อยจังวะ Are you okay boy ขอไม้ด้วย ขอไม้ด้วย ขอลองเธอ เข้าไปที่ตูดไงนะแบบดังเบี้ยดังเบื้อ เฮ้ยข้างล่างมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยข้างล่างมันคืออะไรอ่ะ นี่มันอะไรกันนะ เจมาแล้วค่ะเจด็อกเตอร์มาแล้วก็ เฮ้ย What the fuck man What are you doing girl อันนั้นแน่ ยังไงดีอะยังไง ยังไงดี <laughs> ทำไมกูโรคจิตจังวะโรคจิตซาดิสวิปริต ที่สุดในโลกจักรพรรดินี้วู้ ผมแขวนทุกคนคนละ2เฟส เอาล่ะยังไงดี รูนผมไปแล้วสิ รูนผมไปแล้วสิไปแล้วรูนมันไปแล้ว ต้องมีใครอยู่แถวนี้แหละ โบเข้าไปโบเข้าไปโบเข้าไป มานี่ เพลงสุดท้ายแล้ว น้องเพลงสุดท้ายแล้ว เพลงสุดท้ายแล้วไง ยิกี้ยิกี้ยิกี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เอ้า เฮ้ยทุกคน เฮ้ยผมอุ้มไม่ได้ ไอ้เชี่ยมันเล่นโปรกูแล้วกูกดอุ้มไม่ได้ ไอ้สัส ไอ้ทุกคนผมอุ้มไม่ได้ ไอ้สัสเล่นโปรอ่ะมึงอ่ะ ไปไหนก็ไปไปมึงอะไปรำคาญ มึงเล่นโปรใช่ไหม มาดูดิมึงจะเล่นอีกไหม เอ้าก็แขวนได้อยู่นี่หว่าแม่งบั๊กแน่ๆเลยมันอาจจะไม่ได้เล่นโปรก็ได้ทุกคนมันอาจจะบั๊กไงเกมกระจอก เกมดีๆแบบนี้ อยู่ดีก็อุ้มไม่ได้แม่ง อยู่ไหนนะ เควินติน จะไปไหนเหรอหืม จะไปไหนเหรอ จะไปไหนเหรอหืม มานี่สิ เฮ้ยเกมมันกระตุกอะไรวะ Dead by daylight พระเจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเดินไปแปลกๆอะ ฮะ ฮะ what เฮ้ยไอ้เชี่ยกูโดนโป ไอ้สัส โอ้ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ได้ดิ ได้ดิ หรือจะเอา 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 มาบล็อกให้เพื่อนเหรอ มึงมองหลังวะเนี่ย เฮ้ย ทีนี้มันเอาว่ะกูต้องเอาบ้างแล้วล่ะ ไหนมึงเล่นอะไรกับกูฮะ เข็มแดงเหรอทำไมมันเข็มแดงมันใช้ไวจังวะ มาดีดิมาดีดิ เข็มแดงจริงหรือเปล่า ฆาตกรมัดเข้มนะทุกคนต้องขออภัยครับผม สมบทบาทนะสมบทบาทอยู่ เล่นให้เต็มที่นะครับทุกคน ดูเกมบั๊กดิ เสียงแม่งยังอยู่เลย สมกับเป็นเกม Dead by ครับผมต้องตบมือให้กับเกม Dead by นะทุกคน เฮ้ยเรียกเกินเรียกร้องเกิน เรียกร้องก็ได้อยู่นะ ถ้าเรียกร้องก็ได้อยู่นะ เพลงโคตรบูดอ่ะ <laughs> เอ้ายังไม่ตายเหรอ เจอหลุมแล้วว่ะ มาดีดิ เราเจอหลุมแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ย เกินไปเปล่ามันมีกุญแจนี่ ผมจำไม่ได้ว่าใครมีกุญแจ มันมีกุญแจแต่ผมจำไม่ได้ว่าใครมี เล่นลิ้นกับพี่เหรอ พี่เล่นลิ้นเก่งกว่า วู้ วู้